หัวหน้าทีมหรือหัวโจกธาตุดินนะครับ ซึ่งมีอยู่สามตัวก็คือหทัยวัตถุ อุทริยังและกรีสังคือตัวหัวใจอาหารใหม่อาหารเก่าความผิดปกติของ เจ้าสามตัวซึ่งเป็นหัวโจกธาตุดินเนี่ยนะครับนะโอ้ไอ้นี่มันสำคัญนะมันเป็นสามตัวหลักเลยแน่ๆนะไม่ใช่สามตัวท้ายหรือสาม สามตัวหน้านะเป็นสามตัวหลักของร่างกายนะถ้าหทัยยัง หรือหทัยวัตถุมันทำงานผิดปกติถ้า อุทริยังมันกำเริบมันจะเกิดอะไรขึ้นกรีสังกำเริบก็ความผิดปกติสามธาตุดินหลักๆที่เป็นหัวหน้าใหญ่ถ้าเกิดความแปรปรวนผิดปกติกำเริบหย่อนพิการก็จะทำให้เกิดความเจ็บป่วยกับธาตุดินได้ง่ายขึ้น สวัสดีครับกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางการแพทย์การแพทย์แผนไทยสุขภาพและสมุนไพรกับหมอพิเชฐทาง YouTube Channel หมอพิเชฐนะครับ เราพูดกันถึงเรื่องหัวโจก หรือหัวหน้าหรือหัวหน้าของธาตุดินนะฮะหัวหน้าทีมหัวหน้าหรือหัวโจกธาตุดินนะครับซึ่งมีอยู่สามตัวก็คือ หทัยวัตถุ อุทริยังและกรีสังคือตัวหัวใจอาหารใหม่อาหารเก่านะครับซึ่งก็ได้เล่าให้ฟังในคลิปที่แล้วซึ่งก็ยังไม่ได้จบเนื้อหาทั้งหมดที่เล่านะครับก็มาต่อกันคลิปนี้อีกนะครับว่าไอ้เจ้าตัว อุทริยังและกรีสังนะครับก็ยังไม่ได้จบในคลิปที่แล้วดีเพื่อไม่ให้คลิปของเรายาวเกินไปนะครับท่านจะได้มีเวลาดูแล้วก็มาต่อกันคลิป นี้อีกคลิปหนึ่งนะครับที่จะพูดถึงเรื่องของอุทริยังและกรีสังนะครับ อย่างที่บอกครับอุทริยังคืออาหารใหม่อาหารที่อยู่ในอุทรไอ้คำว่าอุทรเนี่ยก็คือในกระเพาะซึ่งจากความเห็นผมมันกินไปถึงตัวลำไส้เล็ก แล้วก็ไปจนถึง สิ้นสุดลำไส้เล็กนะครับนะตั้งแต่กระเพาะแล้วก็ลำไส้เล็กซึ่งทำหน้าที่เกี่ยวกับการย่อยและการดูดซึมสารอาหารนั่นคืออุทรเพราะฉะนั้นอุทริยังก็จะอยู่ในอุทรนะครับแต่ในขณะที่กรีสังเนี่ยนะก็อาจจะโดยหลักในคัมภีร์วิสุทธิมรรคก็จะพูดถึงตั้งแต่มันลงไปอยู่ในลำไส้ใหญ่ตอนปลายแล้วนะครับบางบ้างก็ว่าเป็นอยู่ใน sigmoid colon ซึ่งเป็นส่วน colon ส่วนปลายที่เป็นโค้งเป็นตัว S นะครับแล้วก็อยู่ในส่วนลำไส้ตรงหรือ rectum ซึ่งโดยเฉพาะใน rectum เนี่ยลำไส้ตรงมันก็คืออุจจาระแล้วล่ะแต่มันยังไม่ขับออกเท่านั้นเองแต่ในขณะที่ผ่านพ้นลำไส้เล็กมาในส่วนของ ileum มันเข้าจุดเริ่มต้นตั้งแต่กระพุ้งลำไส้ใหญ่หรือส่วน cecum ไปเนี่ยนะตรงนี้มันก็คือกากอาหารแล้วเพราะมันดูดซึมเอาของดีกลับไปหมดแล้วเอาสารอาหารเอาของดีเอาของที่กลับไปใช้ใหม่เช่นน้ำดงน้ำดีอะไรเนี่ยเอาออกไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เหลือกากอาหารชัดๆเลยนะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่อยากเรียกเป็น อุจจาระนะแต่ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคก็บอกว่าเออตรงนี้ยังเป็นกากอาหารไม่รู้ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรนะครับแต่ในความหมายที่ผมพยายามตีความแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคำว่ากรีสังเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ในลำไส้ใหญ่แล้วละก็คือตั้งแต่เป็นกากอาหารพูดง่ายๆเป็นกากอาหารในลำไส้จากกากอาหารนั้นจะถูกเปลี่ยนจากการย่อยสลายของแบคทีเรียย่อยในสิ่งที่มันเอาไปใช้ได้แล้วก็ทำให้เกิดเป็นกลิ่นเป็นแก๊สที่มีกลิ่นเหม็นหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะไปเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะเริ่มได้ตั้งแต่ลำไส้ใหญ่ไปจนถึง ช่องทวารหนักและพอขับจากช่องทวารหนักมันก็กลายเป็นอุจจาระธาตุเป็นของเสียที่ขับทิ้งอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่อยากจะอธิบายเพิ่มเติมของคำว่าอุทริยังกับกรีสังนะครับคือถ้ามองเรื่องของ อุทริยังและกรีสังเนี่ยก็ต้องถือว่าอุทริยังก็คือสิ่งที่จะนำไปหล่อเลี้ยงร่างกายเพื่อให้ร่างกายเนี่ยสามารถคงสภาพอยู่ได้อยู่ดีมีสารอาหารไปสร้างเป็น สารใหม่นะไปไปสร้างเป็นธาตุใหม่นะถ้าเป็นธาตุดินก็เป็นอวัยวะใช่ไหมครับถ้าเป็นน้ำธาตุน้ำก็เป็นส่วนที่เป็นอวัยวะที่เป็นของเหลวหรือของเหลวในร่างกาย ถ้าเป็นธาตุลมก็คือเอาไป เสริมไอ้ไอ้ส่วนที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหว แล้วก็เป็นธาตุไฟก็คือเอาไปทำให้เกิดเป็นพลังงานไม่ว่าจะเป็นพลังงานที่เอาไปใช้ประโยชน์ในการอบอุ่นร่างกายที่เรียกว่าสันตปคีในการย่อยอาหารที่เรียกว่า ปริณามคีนะในการที่จะเอาไปสลายสิ่งที่มันไม่ค่อยดีไม่จำเป็นที่เรียกว่าชีรนคีแต่ก็มีผลที่ทำให้เซลล์หรือร่างกายมันเสื่อมมันแก่นะเขาเรียกว่าเก่าแก่คร่ำคร่าทรุดโทรมลงไปนะครับหรืออาจจะเอาไปใช้ในการกระตุ้นการทำงานของจิตใจหรือการทำงานของหัวใจที่เรียกว่าปริทัยอัคคีนั่นก็ได้นั่นก็เป็นส่วนที่เป็นหน้าที่สำคัญของ อุทริยังนะครับหน้าที่ของอุทริยัง แต่นี้ในส่วนหน้าที่ของกรีสังส่วนกรีสังเนี่ยครับก็เป็นถือว่ามีหน้าที่ก็ถือว่าเป็นมละธาตุหรือเป็นของเสียที่ร่างกายจะขับถ่ายทิ้งเพื่อจะปรับความสมดุลนะครับของ ร่างกายหรือของธาตุของเรานะซึ่งการขับ สิ่งที่ออกไปกับ มละธาตุที่ชื่อว่ากรีสังนะแล้วขับออกไปเป็นอุจจาระธาตุเนี่ยก็มันจะมีสิ่งที่รวบรวมกันอยู่ที่ใช้แล้วของปิตตวาตะเสมหะที่ถือว่าตรงนี้มันมีความบกพร่องหรือไม่สมบูรณ์แล้วขับออกไปด้วยก็จะทำให้ร่างกายสมสมดุลหรือสมบูรณ์นะหรือเป็นปกติได้นะครับถ้าไม่ขับออกก็สิ่งพวกนี้ก็จะค้างค้างอยู่ก็ทำให้เกิดการเสียสมดุลถ้าเป็นในทางการแพทย์แผนไทยก็บอกว่าถ้าสิ่งพวกนี้ก็เป็นกากเป็นของเสียแล้วถ้ามันยังค้างค้างอยู่เนี่ยมันก็ทำให้ ดูดซึมเอาของไม่ดีเนี่ยเข้าสู่ร่างกายมากขึ้นก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยผิดปกติไปได้ที่ผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้วเนี่ยผมจะทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่าไอ้ความผิดปกติของ เจ้าสามตัวที่เป็นหัวโจกธาตุดินเนี่ยนะครับนะเออมันมีอะไรบ้างเผื่อจะให้นึกถึงว่าโอ้ไอ้นี่มันสำคัญนะมันเป็นสามตัวหลักเลยแน่ๆนะไม่ใช่สามตัวท้ายหรือสาม สามตัวหน้านะเป็นสามตัวหลักของร่างกายถ้าหทัยัง หรือหทัยวัตถุมันทำงานผิดปกติมันก็จะทำให้เกิดอาการทางจิตหรือทางใจหรือทางหัวใจหรือทางดวงจิตดวงใจได้เช่นใจน้อยนะ ขี้โกรธง่ายให้หิวโหยหาแรงไม่ได้ให้คลุ้มคลั่งดุจเป็นบ้าปวดหัวแล้วก็จะทำให้แรงดันเลือดมันขึ้นสูงหรือสมัยนี้ก็เรียกความดันเลือดสูงแต่ถ้ามันหย่อนอ่ามันหย่อนก็ทำให้เลือดไหลเวียนได้ไม่ดีก็เป็นลมอ่อนเพลียไม่มีแรงแต่ถ้าเป็นเรื่องของจิตนะก็ตกใจง่ายขี้ตกใจนะครับแต่ถ้ามันพิการนะครับมันก็จะทำให้การไหลเวียนเลือดทำไม่ได้การไหลเวียนเลือดพาเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายไม่ได้ดีอันนี้ก็จะเกิดการภาวะช็อกหรือเกิดจากภาวะหัวใจล้มเหลวนะครับอาจจะทำให้เกิดภาวะผิดปกติที่ลิ้นหัวใจหรือที่กล้ามเนื้อหัวใจด้วยเพราะว่าการไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงนะครับเช่นเลือดที่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจที่ชื่อว่า coronary artery coronary vein เนี่ยไปเลือดตรงนี้ไปไม่ได้เนี่ยกล้ามเนื้อหัวใจก็ขาดเลือดก็ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจตายทำให้ลิ้นหัวใจขาดความแข็งแรงเกิดลิ้นหัวใจรั่วเกิดความผิดปกติขึ้นมาได้นะฮะซึ่งอันเนี้ยพอบอกว่าหทัยวัตถุ หรือตัว กล้ามเนื้อหัวใจหรือตัวจุดกำเนิดไฟฟ้าหัวใจไม่ทำงานก็อาจจะเกิดความผิดปกติขึ้นมาอาจจะเกี่ยวกับการทำงานที่มากเกินไปก็คือเช่นเต้นมากเกินไปนะครับเต้นถี่เกินไปหรือไปในทางของจิตอารมณ์ นะที่ไปในทางโกรธครึ่งเครียดนะครับโกรธครึ่งเครียดอะไรพวกนี้หรือถ้าไปทางหย่อนก็เต้นช้าแรงบีบของหัวใจมีไม่มากก็ทำให้การไหลเวียนเลือดมันไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายไม่ดีแต่ถ้ามันไม่ทำงานเลยก็คือหัวใจหยุดเต้นแล้วก็ทำให้เกิดหัวใจวายหรือหัวใจล้มเหลวนะการไหลเวียนเลือดส่งไปเลี้ยงไม่ได้ก็เกิดภาวะช็อกในการแพทย์แผนปัจจุบันนะนะก็เรียกภาวะช็อกแล้วก็ทำให้เสียชีวิตได้เร็วอันนี้ก็คือเป็นตัวกำกับตัวแรกที่มันผิดปกตินะครับ ถ้าเป็นตัว อุทริยังนะความผิดปกติบางท่านอาจจะพอจำได้ที่ผมไปคุยไปในคลิปส่วนที่ว่าด้วยเรื่องของอุทริยังโดยเฉพาะเนี่ยถ้า อุทริยังมันกำเริบ มันจะเกิดอะไรขึ้นอ่าอุทริยังกำเริบ ก็จะเกิดความผิดปกติที่เกี่ยวกับทางเดินอาหารนะนะเกี่ยวกับทางเดินอาหารโรคทางเดินอาหารนะครับ ถ้าอุทริยังกำเริบนะครับกินข้าวไปก็รู้สึกร้อนท้องนะอาจจะทำให้ท้องเสีย ถ่ายเหลวเยอะนะครับเขาเรียกว่าลงดุดกินยารุอ่ากินยารุคือคือการขับออกทาง ทางเดินอาหารนะครับแต่ถ้ามันหย่อนไปไงครับแน่นท้อง ท้องอืดมีลมในท้อง หรือมีลมในอุทรแต่ถ้ามันอุทริยังพิการเนี่ยก็จะเกิดอาการร้อนท้องเกิดสะอึกขัดแน่นในอกจุกเสียดใต้ชายโครงนะครับรู้สึกเหมือนผะอืดผะอมนะอยากจะอาเจียนก็ไม่อาเจียนซึ่งเกิดจากการที่ไปกินอาหารอะไรบางอย่างที่มันไม่เหมาะกับร่างกายไม่เหมาะกับธาตุหรือกินอาหารที่ไม่คุ้นไม่เคยไม่รับประทานก็ทำให้อุทริยังเกิดความผิดปกติขึ้นมา ถ้ากรีสังนะครับกรีสังซึ่งเป็นตัวกำกับธาตุดินตัวอีกตัวหนึ่งตัวที่สามในหัวโจกก็มีสามนะครับนะตัวที่สามเนี่ยกรีสังกำเริบก็อุจจาระไม่ปกติครับอาจจะท้องเสียถ่ายเหลวอุจจาระเหลวมีพยาธิมีอุจจาระย่อยดูดซึมย่อยไม่ดีนะครับย่อยอุจจาระย่อยไม่ดีก็ทำให้ลักษณะเหมือนอุจจาระมันหยาบหยาบนะหยาบหยาบนี่ลองดูขี้ช้างอุจจาระมันจะหยาบหยาบใช่ไหมครับซึ่งคนจะถ่ายมาเนี่ยมันจะบดละเอียดดีกว่านั้นนะครับแต่ถ้ากรีสังหย่อนไปฮะอุจจาระก็จะไม่ปกติอีกท้องผูกเป็นพันละดึกเป็นก้อนเล็กก้อนน้อยก็ก็แป๊กนะครับเป็นเถาดานนะเถาดานพันละดึกเนี่ยอุจจาระ แข็งหรืออุจจาระเป็นก้อนเล็กๆๆๆเหมือนขี้แพะเหมือนมูลแพะแต่ถ้ากรีสังพิการนะครับกรีสังพิการก็อุจจาระก็จะเป็นมูกเป็นเลือดธาตุ เสียไปเป็นอาจจะมีส่งผลเสียใช่ไหมทำให้เกิดริดสีดวงทวารนะซึ่งพอเป็นริดสีดวงทวารเนี่ยอุจจาระที่แข็งหรือถ่ายออกมามันก็จะขูดทำให้มีเลือดออกมาปนกับอุจจาระหรืออุจจาระเวลาอุจจาระแล้วจะมีเลือดหยดออกมาเป็นเป็นเป็นหยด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 ได้นะครับนะหรืออุจจาระเองตัวอุจจาระเองที่ออกมาอาจจะเป็นเป็นสีที่ผิดปกติเป็นสีดำบ้างสีแดงบ้างสีขาวสีเขียวนะอุจจาระเป็นเมือกมันเปลวไตพวกนี้ก็จะเกิดความผิดปกติแล้วอาจจะเกิดอาการพ่วงมากับความรู้สึกของอาหารเช่นกินอาหารไม่รู้รสไม่อยากอาหารเบื่ออาหารตามมาได้นะครับนี่ก็เป็นความผิดปกติของกรีสังครับ ก็คิดว่าคลิปนี้คงจะได้ประโยชน์นะครับจากการได้เรียนรู้ว่าสามธาตุดินหลักๆที่เป็นหัวหน้าใหญ่ถ้าเกิดความแปรปรวนผิดปกติกำเริบหย่อนพิการก็จะทำให้เกิดความเจ็บป่วยกับธาตุดินได้ง่ายขึ้นก็คือหทัยวัตถุอุทริยังและกรีสัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ